อ้าวพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พามา แถวนครชัยศรีนะไม่ได้เลี้ยวเข้านครชัยศรีมาแบบ โอ้โหหลาย หลายปีอะครับ น่าจะเป็น10อะนะครับเพราะปกติจะตรงไปนครปฐมนะถ้าเราไปจากกรุงเทพใช่ไหมเราจะ ตรงไปนครปฐมอย่างเดียวเลยนะ ไม่ค่อยได้เลี้ยวนครชัยศรีเลยนะครับ แต่ว่าโอ้โห รอบนี้รู้สึกเขาเจริญขึ้นเยอะอะเขาแบบเป็นบ้านหมดแล้วอะเป็นบ้านเป็นตึกหมดแล้วอะดูดิ นะครับ ถนนเส้นนี้ก็มันก็ขับเลียบไปกับแม่น้ำนครชัยศรีด้วยนะครับ อันนี้เป็นวัดกลางบางแก้วนะครับ ซึ่งอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำแม่น้ำ <laughs> นะครับ จะเห็นได้ว่ามี น้ำซึมๆกันอยู่นะ ไม่ใช่ฝนตกนะ เป็นน้ำที่เอ่อขึ้นมานะครับ ตามท่อตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วัดกลางบางแก้วเพราะช่วงเช้าเช้าวันอาทิตย์เขาก็มีตลาดนัดด้วยนะ วันอื่นไม่รู้มีหรือเปล่า นะครับ มีตลาดนัดให้ด้วยนะครับ มีไก่เกย ที่นี่ไก่เยอะนะครับ ที่นี่วัดสวยนะวัดโบสถ์เขาสวยมากนะครับ ที่นี่เขาก็เน้นอะไรอะค้าขายชุมชนนะครับเนี่ยเห็นไหมโอ้โหดูเขากันดูเขาน้ำเนี่ยกั้นน้ำกัน กั้นน้ำกันอุตลุดเหมือนกัน แล้วก็มีเครื่องสูบน้ำคอยสูบออกนะครับ น้ำมันมีซึมมาอยู่แล้วล่ะนะครับก็มีเครื่องสูบน้ำเห็นไหมวัดต่ำกว่าระดับน้ำอยู่ประมาณฟุต2 ฟุตเลย นะครับ ดูข้างนอกเดี๋ยว <laughs> กระถางต้นไม้ ท่วม กระถางหมดเลยอะนะครับ <coughs> เดินไปไม่ได้เลย นะที่นี่ไก่เยอะมาก ไก่สวยด้วยดูดิเห็นไหมไก่สวย นะครับ เริ่มพองคอแล้วเว้ย <laughs> ยังจะมาตีผมปะเนี่ย นะอันนี้ก็เน้นแบบตลาดนัดในวัดนะครับ ค้าขายกันน่าจะเป็นร้อยแผงอะ200แผงได้นะ ดีมากเลยนะครับ ค้าขายชุมชนนะครับ แล้วเป็น open air ด้วยไง ไม่ต้องกลัวโควิดนะ เพราะว่ามันเป็น open air แต่เราเดินเราต้องใส่แมสนะ ใส่แมสดูใส่เน้นระยะห่างนะครับ เสร็จแล้วก็ขากลับ แวะไชน่าทาวน์ นะครับไชน่าทาวน์ตรง สาย3นะครับ ปกติผ่านตอนเช้าจะไม่ค่อย เปิดนะนี่ ผ่านมาตอนนี้10 โมงก็เลยแวะเข้ามานิดนึง มาใช้คนละครึ่งกันหน่อยนะคนละครึ่ง300เราก็ซื้อ เช้ากลางวันเย็นเลยนะ3 มื้อ นะครับปกติไม่ค่อยได้แวะเดินถ่ายนะวันนี้ครั้งก็ไม่มีหมดมุกแล้วครับ เพราะว่าร้านริม แม่น้ำนครชัยศรีปิดหมดเกลี้ยงเลยอ่ะแต่ถ้าฝั่งซ้ายอ่ะที่เราออกจากกรุงเทพอ่ะฝั่งซ้าย เนี่ยนะครับจะเปิดแต่ฝั่งขวาปิดหมดเลยนะทางนครชัยศรีอะไรเงี้ย ตลาดตรงตลาดนครชัยศรีอะไรเงี้ยปิดหมดเลย น้ำมันแล้วก็รู้สึกว่าเที่ยวจะไม่ค่อย ไปกันด้วยนะ ร้านยังไม่เปิดกันเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นโซนที่ขาออก สาย6สาย5สาย6ฝั่ง ซ้ายมืออ่ะฝั่งซ้ายมือที่เราขับรถออกจากกรุงเทพอ่ะจะเปิด คาเฟ่จะเปิดเกือบ 70-80% ละ นี่ก็แวะกิน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นวัด ดอยมูลเหล็กนะครับ นะ สุดท้ายเราก็มาตัดผม <laughs> มีโอกาสเราก็ตัดผมครับแล้วมาถ่ายแมว <laughs> ให้ดูกันโอเคเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ